สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้นางให้ฟังช่องเป็นกกกอกนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตาม พี่สมบัติพูดนะคะ มีส่วนเยอะนะคะ เพราะพี่เขาเป็นคนเห็นคนแรก นะคะ เห็นน้องคนแรกเลยนะคะ แบบว่าไปพบน้องแบบ อ่ะเสียชีวิตแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่เขาได้เห็นใกล้ๆ สภาพใกล้ๆ พี่เขาบอกว่ามีรอยข่วนเหมือนมีรอยเดินหลายวันเหมือนน้องนะคะ พี่เขาว่าเป็นไปได้นะ เด็กขนาดเนี้ยเดินไปเองอะได้ แล้วน้องตัวเล็กเนี่ยสามารถลอดระหว่างที่ว่าไม่จำเป็นต้องปีนป่ายโขดหินน่ะ ลอดช่องกลางช่องว่างอย่างเงี้ยหินนะคะ ไปได้เหมือนกันนะคะ นะ แล้วนางก็ให้ฟังนะคะ พี่สมบัติพูดเนี่ยว่ามันมีส่วนยังไงนะคะ เพราะลักษณะคุณหมอหรือว่านายแพทย์นะคะ ท่านพูดว่า ลักษณะน้องเดินไปเสียชีวิตเองนั่นเสียชีวิตเองนั่นแหละค่ะ ก็มันก็คล้องจองกันนะ พี่เขาพูด แล้วพี่เขาก็บอกว่าสงสารคนที่โดน เหมือนโดนปักปรำโดนใส่ร้ายประมาณเนี้ย อันนี้ฟังพี่เขาพูดแล้วก็ นางพาเก็บเห็ดนะคะ อันนี้เห็ดผึ้งน้ำนมแล้วก็เห็ดผึ้งอ่าแล้วพาเก็บเห็ดละโงกนะคะ เห็ดละโงกไทยและเห็ดละโงกฝรั่งนะคะ แต่อยู่ในสวนนี่แหละทั้งหมด มีทั้งละโงกแบบไทยและละโงกฝรั่งไปดูกันเลยจ้า และฟังข่าวไปด้วยค่ะ
แล้ววันที่เด็กหายนะครับ วันนั้นครับ ผมเข้ามาช่วงบ่ายนะครับ ผมเล่าเหตุการณ์จะเป็นช่วงบ่ายนะครับ เพราะผมเข้ามาช่วงบ่ายแล้วช่วงนั้นครับเราถึงบ้านประมาณบ่าย ประมาณบ่ายโมงกว่าๆถึงบ่ายสองนะครับ เข้ามาเราก็เออเข้าไป เอารถเข้าบ้านนะครับ แล้วก็ไปที่บ้านน้องเลยวันนั้นครับเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ถาม ไปเจอเขาช่างวาช่างโด่งก็ถามเห็นไหมเด็กหายยังไงเขาถามเขานะครับ แล้วก็ถาม แล้วก็เห็นพ่อ วันนั้นก็เจอพ่ออนามัยด้วยวันนั้นนะครับ เจอก็ถามทางพ่อพ่อลูกเคยไปเล่นแถวตรงนั้นไหมป่ายางตรงนั้นเคยไปไหมเขาก็ตอบผมว่าเคยไปเล่น เคยไปแต่กลับมาได้ทุกครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้อาจจะกลับมาไม่ได้นะครับ นี่เลยผมผมอยู่ในใจของผมตลอดนะครับเหตุการณ์วันนั้นนะครับ ผมเลยคิดตะกิดตะขวางใจว่าเออ ในวันที่เราเจอเด็กวันนั้นก็เหมือนกันนะครับ มันเหมือนกับสภาพเด็กเหมือนเด็กใช้เวลาเดินนานแล้วเราดูนะครับ เอาเหตุการณ์วันที่เด็กหายวันนั้นดีกว่านะครับเนาะเล่าไปเรื่อยๆครับ พอเราไปหาหาตามหา ผมก็เดินตามหาตามจากหน้าบ้าน แล้วก็ลงมาประมาณหลังสวนยางอยู่หน้าบ้านลุงแหละ ก็มาเจอลุงอยู่ที่หน้าบ้านลุงครับ ลุงก็ถามมาเจอไหมลุงสมบัติเจอไหมผมบอกไม่เจอเออไปดูที่บ้านมานะไปดูที่บ้านเขาหน่อยว่าหมอดูเขาหมอดูมา หมอดูคนแรกครับพระอาจารย์ลายเขามาคนแรกนะครับ เขามาช่วงประมาณบ่ายคือบ่ายสามนะครับ ยังไม่ถึงบ้านพอดีไปถึงหน้าบ้านหน้าปากซอยบ้านน้องก็ เห็นชาวบ้านเขากลูออกมาไปไหนกันเขาถามว่าเขาไปไหน เขาว่าหมอสีไปทางโน้นทางโรงเรียนกกตูมเขาว่าเออ เราก็พากันไปกลุ่มคนไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ไปไปตามก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เห็นไม่เจอนะครับ ครั้งแรกพระอาจารย์ลายเขาชี้ขึ้นไปทางเขาเหล็กไฟชี้ถูกแล้วนะครับ แต่พระอาจารย์ชี้ครั้งที่สองนี่มันมันเหมือนกับว่าเรา เดาผิดแล้วตรงนี้ครับ แต่ครั้งแรกนะถูกถูกแล้วชี้ขึ้นภูเหล็กไฟนะครับ คนเขาขึ้นไปแต่ขึ้นไม่ถึงจุดนั้นนะครับ มีคนขึ้นไปน้อยวันนั้นนะครับ เหตุการณ์วันนั้นนะครับเหตุการณ์วันที่สิบเอ็ดครับแล้วก็หากันจนดึกวันนั้นนะครับอยู่กับพ่อกับแม่เขาอยู่นะ กับเพื่อนบ้านประมาณสิบกว่าคนนะครับ เขาก็แยกย้ายกันกลับไปนอน กลับไปบ้านนะครับไปนอนที่บ้านแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ เอารถ ขายผลไม้ต่อช่วงเช้า แล้วก็ แต่งตัวขึ้นหาอีกครั้งหนึ่งคือว่าวันนั้นวันที่สิบสองนี่ ทุกคนผมคิดว่าไม่ได้ขึ้นเขาแล้ววันนั้นนะครับ ไม่มีใครขึ้นเขาแน่นอนวันนั้นนะครับที่สิบสอง เพราะอะไรเพราะเรายัง มีสองอย่าง ที่เรานึก สับสนคือเด็กเอาโดนออกไปข้างนอกหรือเปล่าหรือเด็กพลัดหลงนี่ เรายังสับสนตรงนี้นะครับ แล้วมาอีก ประมาณช่วงประมาณเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเออมันมีคนหน้าตาคล้ายชมพู่ ไปกับเด็กผู้ชายสองคนผู้ชายสองคนที่บิ๊กซีมุกดาหาร เราก็ไม่ได้ขึ้นเขาเลยวันนั้นเราก็เราก็รอดูรอฟัง ให้เจ้าหน้าที่เขาตามดูก่อน แล้วเราก็ค้นหาตามบ้านเรือน บ้านสองชั้นเถียงนาเถียงไร่หนองน้ำ ต่างๆ วันที่สิบสองครับวันที่สิบสองตรงนี้นะครับเช้าวันที่สิบสองนะครับ เรามาแล้วก็ค้นหาค้นหาแต่เราไม่ได้ขึ้นเขานะวันที่สิบสองนะครับ ชาวบ้านไม่ได้ขึ้นเขาเลยหาตามหนองน้ำตามลำห้วย มุดดำหากันทั่วแล้วครับตามลำห้วยตามเถียงไร่เถียงนาน่ะ บ้านเรือนชั้นสองชั้นสามน่ะขนาดบ่อเกลือ หลังบ้านนะเสริมผมยังไม่เปิดดู มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม พาเจ้าหน้าที่ไปดูหาดูซิว่า นี่แหละเหตุการณ์วันที่สิบเอ็ดกับสิบสองนะครับ สิบสองนี่แทบจะไม่มีใครขึ้นเขาเลยครับสิบสองนะครับนี่แหละผมจึงวิเคราะห์ออกมาว่าเด็กอาจจะ เสียชีวิตเพราะอย่างนี้ แล้วพอสิบสาม สิบสามนี่ เราถึงได้ขึ้นเขาแต่ทางชาวบ้านจะไปโซนทางทิศตะวันออก โซนซีกขวามือนะครับโซนที่เด็กเสียชีวิตนั้นเป็นของเจ้าหน้าที่เขาอุทยานเขารับผิดชอบไปตรงนั้น แต่อุทยานเขาเจ้าหน้าที่อุทยานเขาเจ้าหน้าที่เขาอาจจะไม่พอค่อยสิบกว่านายวันนั้นขึ้นไปนะครับสิบสามนะครับ โซนตรงที่เจอเด็กนะครับโซนตรงนั้นนะครับ มันถึงผมถึงประติดประต่อเรื่องราวมาเออมันอาจเป็นไปได้ที่เด็กอาจจะพลัดหลงตรงนี้ เพราะในช่วงนั้นไฟป่าเข้า ป่ามันโล่ง มองไปทางไหนก็โล่งหมดไฟป่าเข้านะครับ เด็กนี่สามารถเดินไปได้ขนาด เท่าลำแข้งลำขาแล้วนะความสูงเด็กนะ ช่องหินช่องอะไรเด็กรอดไปได้แต่ผู้ใหญ่ไปไม่ได้นะครับแต่เด็กไปได้ครับ เพราะจากที่เราสภาพจากที่เราเจอเนี่ยมันตรงและที่อุบลพิสูจน์ออกมาคือว่า รอยขีดข่วนตามลำแข้งลำขาเนี่ยมีเยอะ พอเด็กก็เริ่มค้ำแล้วตอนที่เราเจอนะครับ ผมคิดว่าเด็กไปรอเราตรงนั้นประมาณวันหนึ่งหรือสองวันแล้วตรงนั้นนะครับเป็นสองวันแน่นอนนะ เพราะจากรอยรอยที่เราเจอตรงนั้นนะครับ ที่คิดว่าการจัดฉากหรือไม่นี่ผมคิดว่าไม่ใช่หรือเด็กเสียชีวิตจากข้างล่างแล้วขึ้นไปข้างบนนี่ไม่ใช่แน่นอนครับ ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับผมมั่นใจได้ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราเจอนะผมได้เจอวันนั้นนะครับ ผมคิดไม่ใช่เด็กที่เสียข้างล่างแล้วมาขึ้นข้างบน อย่างที่พิธีกร พิธีกรรายการที่เขาออกมานั้นนะครับ ที่ลุงไปออกรายการนั้นวิเคราะห์มันไม่ใช่แน่นอนครับวันนั้นนะครับ ผมคิดว่าเด็ก เสียชีวิตเองทุรนทุรายครับตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่การจัดฉากอย่างแน่นอน เหตุการณ์นะครับ วันที่สิบเอ็ด สิบสองครับสิบสาม ตามลำห้วยตามลำหนองที่เป็นข่าวออกไปนะเราหากันจนทั่วหมดแล้วชาวบ้านนะครับ ก่อนที่นักข่าวจะเข้ามาคน ที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาเร็วกว่าเจ้าหน้าที่กกตูมมาเร็วหน่อยวันที่สิบเอ็ด สิบสองก็เข้ามาแล้วครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะยังไม่รู้เหตุผลว่าเด็กไปยังไง เด็กพลัดหลงหรือว่าเด็กถูกลักพาตัวนะครับวันนั้นช่วงนั้นนะครับเราสับสนครับตรงนั้นครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งเราสับสน ถ้าเรา วางประเด็นว่าเด็กพลัดหลงโอเคเราอาจอาจจะเจอแน่นอนถ้าเด็กพลัดหลงนะครับจะมีการวางแผน ตั้งกลุ่มตั้งวางแผนตั้งกลุ่มแล้วก็ตั้งศูนย์ประสานงานขึ้นมา นี่แหละผมยังติดใจการทำงานของเรานี่แหละเรายังไม่เป็นระบบตรงนั้นนะวันที่ค้นหานะ ทุกคนต่างสเปะสปะกันไปหมดนะครับ คิดแต่อยากเจออยากเจอแต่เราไม่ไม่รู้ขั้นตอนการหา ในวันที่สิบสามเนี่ยเราขึ้นเขาครับขึ้นยอมรับว่าขึ้นเขา แต่เราไม่ได้ไปทิศทางนั้นนะครับโซนที่เราขึ้นนะครับ เพราะเราไม่ทราบว่าเด็กจะไปไกลถึงขนาดนั้นนะครับ นี่แหละครับ ในประเด็นที่ว่าคำว่าพลัดหลงนี่ผมผมมองไว้สองประเด็น สองอย่างนะครับพลัดหลงพลัดหลงด้วยตัวเอง คือพลัดหลงด้วยสิ่งที่เราไม่ ไม่เห็นตัวเห็นตนตรงนี้นะครับเพราะมันมีในอดีตเกิดขึ้นแล้วในอดีตนะครับ บ้านใกล้เคียงกกตูมนะ เด็กห้าขวบพลัดหลงไปตั้งห้าหกวันเจ็ดวันยายพูดให้ฟังนะแต่ไม่เสียชีวิตนะแต่อาการล่อแร่แล้ว พอเจอคนนะจะวิ่งหนีคนเจอนะครับ และเป็นคนที่อื่นนะที่มาเจอครับเด็กคนนั้นก็ ไม่ใช่คนในหมู่บ้านด้วยนี่ก็เหมือนกันครับชมพู่ก็คล้ายๆกันนะครับ มีคนบ้านอื่นมาเก็บผักหวานแล้วไปเจอรองเท้า เราถึงได้ไปเจอนะ ถ้าคนนี้ไม่ไปเจอถ้ายายนี้ไม่ไปเจอเนาะเราอาจจะไม่เจอด้วยซ้ำไปนะครับ เราต้องมองมองมอง มองรูปแบบให้มันให้มันลึกกว่านี้นะครับ แล้วไม่ใช่จะตัดสินแบบ มันเหมือนว่าตัดสินยังไงเนี่ยตัดสินแบบคำตัดสินของเจ้าหน้าที่คือ จะคล้ายๆจะทิ้งให้คนนี้คนนี้เป็นคนรับ ที่เขาดูในหมู่บ้านแล้วทุกคนสอบสวนหมดแล้วในหมู่บ้านนะ เอาคนไหนจะเหมือนคนไหนจะมีน้ำหนัก ชาวบ้านเขาจะพูดยังไง แล้วผมก็ดูเจ้าหน้าที่ทุกวันเนี่ยทำงานมันจะเกิดความขัดแย้งในหมู่บ้านนะผมเท่าที่ผมดูครับการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ จะสร้างความขัดแย้งในหมู่บ้าน เพื่ออะไรผมไม่รู้นะ เป็นวิชาที่เขาร่ำเรียนมาหรือเปล่าตรงนี้ผมก็ไม่ทราบนะ นี่แหละที่ผมเห็นตรงนี้คือผมผมก็ไม่สบายใจนะครับ จากภาพที่เราเจอ ในวันนั้น และนำการสู่มาออกหมาย
ขบวนการ ขบวนการ
ไม่รู้กระบวนการหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า
เข้ามานะคะค่ะ
มันไม่เป็นธรรมนะครับสำหรับลุงกับป้านะครับที่เป็นอย่างนี้นะครับ
ดูข้างในมันก็โล่งอยู่นะคะตาม ใต้ต้นสนอีก ประมาณสักสองสามปีต้นสนใหญ่ขึ้นนะคะ ป่าตรงนี้ก็จะไม่รกนะคะก็จะโล่งแต่ตอนนี้ ต้นไม้ยังเล็กอยู่มันก็ ต้นหญ้ามันเลยขึ้นได้ค่ะ รอยนี้จะเป็นรอยสัตว์กระตอกนะคะมากัดไปทำไม้กั้นน้ำนั่นเองค่ะ นี่ค่ะมาดูค่ะ อันนี้นะคะเป็น เห็ดทัดเฟิร์น นะคะ เห็ด แล้วขาวอีกตัวหนึ่งนะคะอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่นางเก็บประจำนะคะที่นางเก็บประจำ นี่ค่ะ มาดูค่ะ นี่ อืม อันนี้ที่ นี่เป็นสายพันธุ์หนึ่งนะคะที่บ้านเราจะไม่มีนะคะไม่เห็นนะคะที่บ้านเราเนาะ ดอกใหญ่มาก โอ้ย ใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ ระโงก สายพันธุ์ของ แคนาดานะคะ สายพันธุ์แบบบ้านเราก็ที่ nangเก็บให้ดูก่อนนะคะอันนี้ แต่นี้บอกเลยว่า อร่อยนะคะ อืม ขาวเต็มป่าอยู่เลยนะคะ ขาวเต็มป่าอยู่เลย แต่เรา มองไม่ค่อยเห็นมันนะคะเพราะว่า มันมีหญ้านั่นเองค่ะ มันมีใบหญ้ากบนะคะถ้าเราไม่มารื้อหาดีๆก็ไม่เห็นนะคะ นี่ด้วยค่ะ นี่ด้วย เดี๋ยวก็ไปนั่งแซะดีๆนะคะ นี่ด้วย เต็มเลยค่ะ นี่มาแล้วแฟดเลยค่ะ มาทั้งแก๊งเลยค่ะ <laughs> มาทั้งบ้านเลย ยกครัว นี่ค่ะ ยกครัว เวลาถ่ายวิดีโออ่ะมอง นี่ค่ะเต็มเลยค่ะ เห็ด ขาวโป๊ะเลยนะคะ ขึ้นจนหิมะลงค่ะนะคะ เห็ดก็จะขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ คือก็เห็นเห็นอยู่นะคะว่านางเรียกเห็ดทัดเฟิร์นสีขาวนะคะ หรือถ้าเป็นสีน้ำตาลก็จะเรียกว่าเห็ดสนิมนั่นเองค่ะ ละโงกสนิมนั่นเอง แต่นี่นะคะ สีขาวก็จะละโงกขาว ส่วน ละโงกแบบไทยมีไหมใช่ไหมคะ ละโงกแบบไทยก็ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ละโงกขาวแบบไทยนะคะ นี่ค่ะ แบบไทยนะคะ เดี๋ยวนางจะให้ดูนะ ไข่ละโงกขาวแบบไทยใช่ไหมคะ อันนี้นะคะจะจะอมเหลืองอมขาว นี่ อันนี้ไข่นะคะ ไข่เห็ดละโงกขาวนะคะ ไข่เห็ดละโงกยังแบบยังไม่ได้แตกออกจากไข่ดีนะคะ นะคะ แบบไทยนะคะ แบบไทย นะ แบบไทย ส่วนพวกนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบของนอกค่ะนะคะ ในไทยไม่ค่อยเจอนางไม่เคยเจอในไทยนะคะ ว่า เจอหรือยังเดี๋ยวก็นะคะ ในไทยนางไม่เคยเจอนะ แต่นี่เจออยู่ต่างประเทศนะคะ แต่แบบบ้านเรานะคะ ที่นี่มีทุกชนิดค่ะ นะคะ แบบบ้านเรานะคะ ที่นี่มีทั้งละโงกขาวละโงกเหลืองนะคะ ต่างประเทศเนี่ย สายพันธุ์ไทยนะคะ มีหมดนะคะละโงกน้ำตาลเหลืองมีหมด นะคะ เดี๋ยวเราไป ดูกันต่อไปนะคะ ก็จะออกไข่ๆนิดนึงนะ มันก็จะ ขาวเหลืองเนี่ย แล้วแต่มันจะกลายพันธุ์ค่ะนะคะ อันนี้จะออกเหลืองๆนะคะ ออกเหลืองๆไข่ๆละโงกบ้านเราค่ะ ไปค่ะ เก็บเห็ด กันต่อนะคะ เห็ดละโงกค่ะ ละโงกมีหลายสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์นอกสายพันธุ์ไทย